ไม่นานมานี้นะครับผมก็มานั่งนึกนะครับว่าเฮ้ยเราจะทำ Original Script เนี่ยทำเรื่องอะไรดีนะครับผมก็มีโอกาสได้คุยกับน้องฝึกงานคนหนึ่งแล้วก็แบบพูดไปเรื่อยๆแล้วไปสะดุดอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการริปแผ่น CD น้องงงเลยครับว่า ริปแผ่น CD คืออะไรพี่ ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยการริปแผ่น CD มันไม่มีอะไรหรอกมันคือแค่การเอาเพลงจากแผ่น CD เนี่ยมาเป็นไฟล์ดิจิตอลในคอมพิวเตอร์แค่นั้นเองแต่ว่าวิธีการมันเป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับส่วนว่าริปแผ่นมันยังสำคัญอยู่ไหมผมว่าก็ยังสำคัญอยู่เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเห็นศิลปินเนี่ยออกแผ่น CD แบบนี้อย่างอันนี้คือคุมอิงนั่นเองนะครับของบกเราอันนี้ผมก็ยืมมาเพราะว่าแผ่น CD ที่ผมมีอ่ะก็หายไปบ้างหักไปบ้างเสียไปบ้างนะครับก็ของบกยังสภาพดีอยู่เลยศิลปินก็ยังคงออก CD ออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการริปแผ่นน่าสนใจแต่ว่าถ้าจะให้ original คลิปนี้ทำแค่การริปแผ่นอย่างเดียวมันอาจจะธรรมดาไปเราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าริปแผ่นออกมาเป็นไฟล์ WAV เป็นไฟล์ FLAC แล้วมีความแตกต่างกันยังไงเพราะว่าขนาดไฟล์ต่างกันเยอะมากปัจจุบันก็ยังถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน original คลิปนี้ครับ เอาละครับเราจะมาเริ่มริปแผ่นกันแล้วทีนี้ริปแผ่นจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างผมคิดว่าน่าจะมีประมาณนี้แล้วกันสี่อย่างอย่างแรกคือคอมพิวเตอร์ก่อนจะเป็น Windows จะเป็น Mac อันนี้ได้หมดเลยนะครับสองคือ CD ดี วี ดี Reader นะครับจะเป็น Writer ด้วยก็ได้นะครับนี่ถ้าเกิดเสียบปลั๊กเรียบร้อยเสียงจะเป็นอย่างนี้ โอ้เสียงนี้คิดถึงมากไม่ได้ยินมานานนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเครื่องที่เราเห็นกันอยู่นะครับก็ไม่ได้มี CD ช่องใส่ CD มาให้แล้วรวมถึงเดสก์ท็อปที่ผมใช้อยู่ก็ไม่มีมาแล้วนะครับอย่างที่สามก็คือโปรแกรมในการ rip อันนี้ได้หลายโปรแกรมเลยของบกเลือกมาเป็น Foobar สองพัน นะครับสมัยผมใช้ Nero หรือจะใช้ Windows Media Player อันนี้ก็ rip ได้ได้หลายโปรแกรม iTunes ก็ rip ได้นะครับส่วนสุดท้ายขาดไปไม่ได้เลย กล่องคุมอิงอ๋อไม่ใช่ครับ CD นะครับ CD ต้องมีครับไม่งั้นก็ริปเพลงไม่ได้นะนี่อย่าลืมนะครับอันนี้สุดท้ายเลย อ่ะทีนี้เราไปริปกันดีกว่าก่อนที่เราจะเปิด Foobar สองพัน ขึ้นมานะครับเราต้องนี่ใส่ CD ก่อนนะครับ เอาละโอ้โห CD สมัยนี้นะครับก็มีอะไรมาให้เยอะเลยนะครับมีรูปถ่ายมี standee อ่าเจอ CD แล้วนะครับจะไม่เหมือน CD ยุคก่อนๆนะยุคก่อนจะมีแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับเปิดมาเจอ CD แล้วก็มีแบบว่าข้างหลังมีเพลงอะไรบ้างนะครับ นี่คีย์หลักของเรานะครับ ต้องต้องทนุถนอมหน่อยเพราะว่าเป็นของบกนะครับ นี่ นี่นะฮะ CD ไม่เห็นนาน เปิดออกมาครับใส่แผ่น CD เข้าไป ปั๊บเรียบร้อยครับเมื่อเราใส่แผ่น CD เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มริปแผ่นกันแล้วเราเข้าไปที่ Foobar สองพันนี่แหละกดไฟล์นะครับ Open Audio CD เรามา Drive Setting ก่อนผมจะอธิบายว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ อย่าง read offset correction เนี่ยคือเป็นการดูว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยกับตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยตัว CD drive เนี่ยมี offset ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เราก็จะ detect กดตรงเนี้ยก็จะไปหา database นะครับว่ายี่ห้อของ ดี วี ดี drive รุ่นนี้มี offset อยู่ที่เท่าไหร่ ก็เชื่อเขาเถอะครับว่ามันคือ หกหกเจ็ด นะ ส่วน ripping security นะครับ เราจะมีให้เลือก สาม option คือ disable standard แล้วก็ paranoid นะครับ อันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเราตั้ง disable เนี่ยก็จะ rip มาทีเดียวโดยไม่ได้เช็คซ้ำเลย แต่ว่า standard เนี่ยเหมือนแบบเช็คซ้ำนิดนึงนะครับ ส่วน paranoid เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับแผ่นที่อาจจะมีรอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ ส่วน limit drive speed เนี่ยเป็นการที่จะการันตีนะครับว่าตัว drive เนี่ยไม่ได้หมุนจนถึงความเร็วสูงสุดทำให้ค่อยๆอ่านช้าๆ เนิบๆ จะได้ไฟล์ดีๆนะครับ เรากดโอเคไปเลย แล้วก็กด rip นะครับ อันนี้ยังไม่เริ่ม rip นะครับ เราก็จะต้องมาเลือกก่อนว่าเราจะ rip เพลงอะไรออกมาบ้าง เดี๋ยวผมขอ rip แค่เพลงเดียวแล้วกันนะฮะ นะฮะ เราค่อยๆ ติ๊กออกทีละอัน แบบนี้นะครับ เราเป็นวัยรุ่น วาย ทู เค เราต้องใจเย็นนะฮะ เราก็จะค่อยๆ ช้าๆ นะฮะ เราเอาเพลงแรกแล้วกันนะครับ เพลงอิงเลย จะได้ไม่ต้องเขียนภาษาไทยนะครับ คือโปรแกรม rip ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาแค่ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยไม่ตามด้วย คุณก็เข้ามาแก้พิมพ์ในนี้ได้ อันนี้ไม่ยากนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะไป proceed to converter setup นะครับ ปุ๊บ อ่า ขึ้นมาแบบนี้ อย่างที่เราบอกนะครับว่าวันนี้จะมา rip ธรรมดา มันไม่ได้นะครับ เราจะมา rip สาม format ด้วยกัน ก็คือ Wave FLAC แล้วก็ เอ็ม พี สาม เพื่อดูว่าแต่ละอันคุณภาพกับขนาดไฟล์เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง เราเริ่มจาก FLAC ก่อนแล้วกัน เราก็มาเลือกที่ FLAC นะครับ เรามา edit ที่ FLAC นิดนึง เพื่อเลือก level เป็น แปด เลย ก็คือไฟล์เล็กที่สุด แล้วก็ใช้เวลาในการ encode นานที่สุด เพื่อเราได้ไฟล์เล็กแล้วก็ดีมากๆครับ เราก็กดโอเคไปเลย ตอนแรกมันจะมาไว้ที่ ห้า นะ เราก็ดันไปที่ แปด นะครับ จากนั้นเรากด back ไปครับ ขอเป็น FLAC level แปด นะครับ เรา convert เลย อ่า แล้วเราก็มาเลือก เราลง desktop เลยครับ ผมวัยรุ่นใจร้อนนะครับ ลง desktop เลย ปึ๊บ อันนี้คือเริ่ม rip แล้ว อ่ะ แป๊บเดียวนี่เห็นไหม ตอนนี้ผ่านไป สิบหก วิแล้ว เขาบอกว่าเวลาประมาณสัก สอง นาที นี่เพลงเดียวนะ เหมือนเราเปิดเพลงแล้วเราก็ค่อยๆแบบบีบอัดไฟล์นะครับ ระหว่างนี้เราก็ดื่มน้ำกินขนมนั่งรอไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำไฟล์ Wave กันต่อ เราก็ทำ drive setting เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด rip นะฮะ เราก็ต้องมานั่งติ๊กทีละเพลงเหมือนเดิมว่าจะเอาแค่เพลงเดียวนะครับ เราก็ค่อยๆติ๊กออกแบบ บกเราบอกมาปกติคนเขา rip ทั้งแผ่น แต่ว่าเราวัยรุ่นใจร้อนนะฮะ ถึงจะต้องพยายามใจเย็นก็เถอะนะฮะ เราก็เลือก output format นะครับ เปลี่ยนเป็น wave ก่อนนะฮะ แล้วเราก็ convert นะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วทีนี้ผมจะใส่ ink แล้วก็ขีด wave นะครับ แบบนี้ ถึงจริงก็รู้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามีนามสกุล .wave อยู่แล้ว เสร็จไปแล้วครับ FLAC กับ wave เรามาทำ เอ็ม พี สาม กันต่อ อันนี้จะเป็น lossy format แล้ว drive setting เหมือนเดิมนะครับ เรากด rip เหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆติ๊กออกครับ เป็น process ที่ใช้เวลานะ Convert Setup Dialog นะครับ เราเปลี่ยนตัว output format เนี่ยให้เป็น เอ็ม พี สาม หาแป๊บหนึ่ง เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สาม นี่ เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วเราก็ edit หน่อย เราอยากได้ เอ็ม พี สาม quality สูงๆนะครับ เราจะเพิ่มนี่เลย quality เป็น best quality นะครับ ก็คืออยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เค บี พี เอส นะครับ กดโอเค back นะครับ แล้วก็ convert ได้เลย ตั้งว่า ink เอ็ม พี สาม ปุ๊บ แล้วก็รอ rip ไปเหมือนเดิมนะครับ ประมาณสักนาที สอง นาทีต่อหนึ่งเพลงนะ ตอนนี้นะครับแพนทำการ rip เพลง ink เนี่ยเพลงเดียวนะครับ ทั้ง สาม format เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไฟล์อันแรกนะครับ สกุล FLAC FLAC ย่อมาจาก Free Lossless Audio Codec นะครับ ไฟล์นี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น lossless ก็คือไม่เสียข้อมูลเลย แต่ว่าไฟล์ขนาดเล็กลงนะครับ มีขนาดไฟล์อยู่ที่ สิบแปดจุดหก เมก ไฟล์ที่ สอง คือไฟล์ Wave นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น uncompressed คือไม่มีการบีบอัดเลย ไฟล์มายังไงก็ได้อย่างนั้นเลยนะครับ มีขนาดไฟล์อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง เมก อันนี้ใหญ่สุดเลย ส่วนไฟล์ที่ สาม นะครับ เอ็ม พี สาม อันนี้ชื่อคุ้นหูอยู่แล้ว อันนี้เรียกว่า Lossy Audio Format นะครับ ก็คือจะมีการตัดทอนอะไรบางอย่างออกไป ก็จะมีไฟล์ขนาดเล็กสุดเลย หกจุดหนึ่งแปด เมก นั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เพนบอกว่าไฟล์ FLAC หรือ FLAC เนี่ยคือ lossless ก็คือไม่เสียข้อมูลเลย แต่ว่าขนาดไฟล์เนี่ยเล็กกว่า Wave ทีนี้เนี่ยคนก็จะรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วไฟล์ขนาดใหญ่กว่า เสียงไม่ดีกว่าเหรอ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวแพนพามาพิสูจน์กันครับ เอาละครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป test กันให้ดูเนี่ยแพนขอวาดใน iPad เพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพตรงกันก่อนนะครับ ไฟล์เสียงเนี่ยปกตินะครับก็จะเป็นคลื่นเสียงแบบนี้ ผมขอตีกราฟแบบนี้นะ ไฟล์เสียงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ แต่วิธีที่ผมจะมาทำเนี่ยอย่างคือการกลับเฟสเนี่ยมันก็คือเราจะทำการกลับเฟสที่ปกติจะขึ้นให้เป็นลงแบบนี้ปึ๊บ แล้วพอสองอันเนี้ยมาหักล้างกันเนี่ย ถ้าเกิดมันมีความสูงของคลื่นเสียงที่เท่ากันนะครับ แบบเนี้ยก้อนนี้จะหักกันพอดี ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกใครไม่เรียนสายวิทย์มาเนี่ยอาจจะเข้าใจยากนิดนึง แต่ลองนึกภาพเหมือนลำโพงสั่นอ่ะ อันนี้สั่นทางขวา ถ้ากลับเฟสอีกอันสั่นทางซ้าย ถ้าเกิดว่าสั่นพอดีกันเป๊ะ ก็จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยผมก็เลยจะทำการเอาไฟล์เช่นไฟล์ FLAC เนี่ยกับไฟล์ Wave เนี่ยสักไฟล์หนึ่งนะครับ ไปกลับเฟส แล้วก็เปิดพร้อมกัน ถ้าเกิดทั้งสองไฟล์เนี่ยพอรวมกันปุ๊บ แล้วเปิดแล้วไม่มีเสียงออกมาเลย แสดงว่าเท่ากันเป๊ะ ข้อมูลทุกอย่างด้านในเหมือนกันเป๊ะนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการเบรกความเชื่อแหละว่าเฮ้ยไฟล์ที่ใหญ่กว่าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเสียงที่ดีกว่าเสมอไป เพราะว่าหักล้างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ยินเสียงออกมานิดนึง แสดงว่าสองไฟล์เนี่ยไม่เท่ากันละ ซึ่งโปรแกรมในวันนี้นะครับแพนจะใช้โปรแกรมเสียงที่ชื่อว่า Audacity นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถลองโหลดมาเล่นกันได้ แพนจะทำการทดสอบ สอง ไฟล์ก่อนนะครับ ก็คือ FLAC กับ Wave นะครับ อ่า นี่คือไฟล์ FLAC ก่อน แล้วก็โยนไฟล์ Wave เข้าไปด้วยนะครับแพนลองโยนไปอย่างนี้ ปั๊บ อ่า ก็จะเห็นเป็นสอง track แบบนี้ เดี๋ยวแพนลองกด play แป๊บเดียวนะ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวทีมลิขสิทธิ์โกรธนะครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูว่าคลื่นเสียงเนี่ยเป็นแบบที่เป็นพูดจริงๆแต่มันอาจจะหน้าตาไม่ได้ดูแบบดูง่ายขนาดนั้นแต่ว่าจะเห็นว่ามันขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ไฟล์ FLAC กับ WAV มีความขึ้นลงที่คล้ายกันอ่าอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็น play ทั้งสองไฟล์จะยังได้ยินเสียงอยู่ เห็นไหมได้ยินเสียงนะแต่ว่าแพนจะเลือกที่ไฟล์อันใดอันหนึ่งนะครับในที่นี้ขอเลือกเป็น WAV แล้วกัน กดคลิกคลิกคลุมก่อนปุ๊บอันนี้แล้วก็ เอฟเฟกต์นะครับกด invert แบบนี้ปั๊บอ่ะ invert แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ WAV มันมีการขยับนะครับแล้วลอง play ดูครับ นี่ผม play แล้วนะ ค่อนข้าง confirm ได้ว่าไฟล์ WAV กับไฟล์ FLAC เนี่ย ให้คุณภาพเสียงที่ไม่ต่างกันเพราะว่าถ้าเกิดต่างกันเราต้องได้ยินเสียงออกมานิดนึงถ้าเกิดใครไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวแพนลองเทียบไฟล์ WAV กับไฟล์ เอ็ม พี สาม ให้ดูกันครับลบไฟล์ FLAC ก่อนอ่าแล้วก็โยนไฟล์ เอ็ม พี สาม เข้าไปครับปุ๊บ ตอนนี้ ไฟล์ WAV ถูกกลับ phase อยู่แล้วไฟล์ เอ็ม พี สาม phase ปกตินะครับ เราลองกด play กัน อืมเสียงมันจะแปลกๆนิดนึงนะเดี๋ยวเราลองไปตรงท่อนร้องเนี่ย
ไม่ต้องสนใจ ขอแค่เรา
โอเคพอแล้วเดี๋ยวทีมนี้ก็ฉีกโกรธเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าได้ยินได้ว่าดีกว่าเสียงมันมีความแตกต่างมันมีความเพี้ยนๆนะครับเพราะว่าหักล้างของคลื่นเสียงไม่หมดนั่นเองก็เป็นการการันตีว่าไฟล์ WAV กับไฟล์ เอ็ม พี สาม เนี่ยคุณภาพเสียงไม่เท่ากันแน่นอนนะครับ สรุปเลยนะครับก็เป็นการ confirm แหละว่าคุณภาพเสียงของไฟล์ WAV กับไฟล์ FLAC เนี่ยเท่ากันเลยเพราะว่าเรากลับ phase แล้วมันไม่มีเสียงออกมาเลยนะครับก็ถือว่าเล่นได้สบายใจเพราะว่าไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ซื้อ ซี ดี ยุคนี้หรือว่ามี ซี ดี เก่าๆอยู่ที่บ้านเนี่ยอยากจะมา rip เป็นเพลงเก็บไว้เนี่ยอันนี้ rip ได้ย้ำอีกทีว่าไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าเป็น ซี ดี ที่คุณซื้อมาถูกกฎหมายแต่แค่อย่าเอาไฟล์ไปแบ่งใครต่อแค่นั้นเองนะครับก็ลอง rip ออกมาดูเป็นไฟล์ FLAC ซึ่งข้อดีก็คือเราได้ไฟล์ที่เล็กลงนะครับเก็บ artwork ได้ใส่ชื่อภาษาไทยและไม่เพี้ยนนะครับใส่ tag ใส่อะไรได้ด้วยนะครับต่างกับไฟล์ WAV ที่ไฟล์อาจจะใหญ่โดยที่คุณภาพเสียงก็ไม่ได้ดีกว่าไฟล์ FLAC ขนาดนั้นนะครับเอาล่ะก็ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ ไอ ที ในยุค วาย ทู เค อีกก็ลองคอมเมนต์มาข้างใต้นะครับแนะนำเรามาได้แต่ว่าขอเป็นเกี่ยวกับ ไอ ที เท่านั้นจริงๆนะครับ